ฝันว่าเป็นเศรษฐี ฝันว่าร่ำรวย ทำนายฝันว่า คุณอาจจะได้รับของชิ้นใหญ่ ที่อาจมาในรูปแบบของขวัญ หรือรางวัล และจะประสบผลสำเร็จตามที่หวัง ส่วนเรื่องสุขภาพ คุณอาจจะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย การเสี่ยงโชค จงแสวงโชคจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน และมาจากทางทิศตะวันออก จะมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณ จะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีเสน่ห์ในตัว ความรักหากมีปัญหากันก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจพูดอะไรโดยไม่คิด เพราะจะทำให้คุณมานั่งเสียใจภายหลัง ความรักของคุณค่อนข้างห่างเหิน ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นัก ดวงการเงินการงาน หากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คนทำธุรกิจอิสระ จะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากจะก๊อปปี้งานในแบบของคุณ หากคิดจะเก็งกำไร หรือเล่นหุ้น จะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักนัดหลังวันเกิดของคุณ เลขเสี่ยงโชค 28 82 012 127ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ